ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบแปด ปีที่แล้ว ณ คลองบางมุด จังหวัดชุมพร ซึ่งเชื่อมต่อกับปากอ่าวไทย มีเรื่องเล่าว่าที่นี่เต็มไปด้วยจระเข้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก บ่อยครั้งที่ชาวบ้านจะเห็นสัตว์เลื้อยคลานที่ว่านี้ขึ้นมานอนอ้าปากพึ่งแดดอยู่บนตลิ่งจนกลายเป็นเรื่องปกติ โดยทั้งชาวบ้านและจระเข้ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน กระทั่งเช้าวันหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จู่ๆก็มีชาวบ้านหายตัวไป เมื่อพบอีกทีก็กลายเป็นศพลอยน้ำ สันนิษฐานกันว่าน่าจะถูกสัตว์กินเนื้อกัดแทะเป็นอาหาร แต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายชนิดใด จนกระทั่งมีข่าวลือสะพัดหนาหูเมื่อชาวบ้านบางอื่นประสบชะตากรรมแบบเดียวกันท่ามกลางความตื่นตระหนกก็มีคำตอบมาจากชาวบ้านคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์กับตาว่ามีจระเข้ยักษ์ขนาดถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร โดยมีลำตัวยาวกว่า เก้า เมตร ขึ้นมาคาบชาวบ้านลงไปกินในน้ำ โดยจระเข้ยักษ์ตัวที่ว่านี้มีจุดเด่นคือมีลายสีขาวเด่นชัดอยู่บริเวณลำคอด้านขวา จนชาวบ้านในละแวกนั้นต่างขนานนามมันว่าไอ้ด่าง หลังจากที่ชาวบ้านคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์กับตาว่ามีจระเข้ยักษ์ขนาดถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ขึ้นมาคาบชาวบ้านลงไปกินในน้ำ ชื่อเสียงของจระเข้ยักษ์กินคน หรือไอ้ด่างก็ยิ่งขจรขจายไปเกินกว่าคุ้งน้ำคลองบางมุด จังหวัดชุมพร ยิ่งเมื่อนักจัดรายการวิทยุต่างนำเรื่องราวของไอ้ด่างไปเล่าออกอากาศ ยังผลให้พรานล่าจระเข้จากทั่วทุกสารทิศต่างก็มุ่งหน้ามาที่คลองสายเล็กๆสายนี้ เพื่อหมายปราบไอ้ด่างมัจจุราชแห่งคลองบางมุด แต่จนแล้วจนรอดไอ้ด่างก็รอดพ้นการตามล่าของเหล่าพรานจระเข้จนผู้เฒ่าผู้แก่ต่างปักใจเชื่อว่าไอ้ด่างเป็นจระเข้ที่มีอาคมแก่กล้าอาศัยอยู่ในวังน้ำลึกปลายคลองไม่ผิดอะไรกับชาละวัน บางก็ว่ามันเป็นจระเข้ผีสิงกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นหลายเดือนต่อมาข่าวไอ้ด่างจระเข้ยักษ์กินคนก็ได้หายไปจากคลองบางมุดจนชาวบ้านคลายความตื่นกลัว แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัวที่กลายเป็นตำนานโคตรไอ้เคียมเพชฌฆาตยักษ์แห่งคลองบางมุด มีคนกล่าวว่าจระเข้ยักษ์ที่ออกอาละวาดกินคนหรือไอ้ด่างแห่งคลองบางมุดจังหวัดชุมพรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้นเป็นจระเข้ที่ชาญฉลาดเพราะมันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรออกล่าและเมื่อไหร่ควรหลบหนีทำให้ในครั้งนั้นชาวบ้านคลองบางมุดถึงกับขนานนามให้มันว่าจระเข้ปีศาจหรือจระเข้ผีสิงกันเลยทีเดียวมีเรื่องเล่าว่าจระเข้ยักษ์กินคนแห่งคลองบางมุดนั้นมีขนาดความยาวนับตั้งแต่หัวจรดท้ายคะเนด้วยสายตาราวเก้าเมตรเลยทีเดียวโดยเฉพาะส่วนหัวก็ยาวเกือบหนึ่งเมตรส่วนลำตัวของมันมีขนาดใหญ่กว่าถังน้ำมันสองร้อยลิตรไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ที่สร้างตำนานความน่าสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านคลองบางมุดนี้เป็นพันธุ์ไอเคียมหรือพันธุ์ทองหลาง มันจึงอยู่ได้ทั้งในน้ำกร่อยและในน้ำเค็ม ว่ากันว่าจระเข้น้ำเค็มหรือไอเคียมเป็นพันธุ์ที่ดุร้ายมาก หากได้กินเนื้อมนุษย์แล้ว มันจะออกตามล่าอยู่เรื่อยๆ เหมือนเสือกินคน ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว